รลลู้แทุกคนเั่งเชเว่แล้วบังมัดเกยนะเาขาคำจ้ะท่าสบายดีเ่นองนะะความัดทุกคนพบบาบค่ำชินก่าชิ้นเกยทุกคนมนนี้ฝนตกแห้งทุกคนดนุิภาพทุกคนพยายามซอนนบุ้งนะทุกคน โอ้โหชิมานหรือบอเลยวันะนี้ก็ร่างคนก็เริ่มแห้งเกินแห้งเลยทุกคนขนะ้ามก็เป๊ะมาเช่นเลยแข้งมาตะบาดทุกคนแต่โบฮูจะเป็นไรทุกคนภาคก็ไล่ติดตามหาตังใจแบบข้บบนะาม,าม,าามทุกคนะพยายามคลิปตันกามมาป่ามัสิลงหรือบอทุกคนเพราะว่าปกติมีตอนหลุดซิฟนป่าต้อลงล่องทุกคนแต่มีบ่ฮูอะมันสิลงหรือบอทุกคนนะเป็นไรก็ตามทุกคนไลนนปลุ้นน้ำกัน าาค,งงค่มสิอันี้ก็ข้ามไปดูเพลงกไดไปบ่ละกดโต๊ะห้มันอ้เจ้าเต็กน้อยก็ทุกคนนมันเร้าเต็กน้อยก่อนเดี๋ยวเาเดี๋ยวามจะิปไปบ้กคนตอนนี้ก็แห้งน้ำลายเลยทุกน้ำนองก็ข้าม้ั้งเลยุกคนน่ะกคนเอยตอนนี้เลยผมตกลงแห้งขา้าวโร พิง <formation> อนำโทมแน่นอนตกมม่น,มนีมดอมือโทมแน่นอนหน้าประคามชิโทมทุกคนหน้าต่ำโง่กับฝนตกแห้งเลยแข้งกินหญ้าทุกคนทุกคนบัานนี้แห้งคุณนะมือกึ๊บอยู่อทุกคน พอ,อ,อมีเสมอเลิกม,มานีทุกคนเนาะโุกคน่นมิดคโนโย่ใส่ข้ากันไล่จอกจอกขึ้นมอาัไปแเป็นันี้มีเว้ยโอ้ยแล้วล้มีลมอ I didn't คนยุบตกเดี๋ยวพระข้ามจะพยายามช้อนมือก,ก่อนทุกคนไปนำกระายลายทุกคนนะผู้แต่ให้หน้าเลยแย่บองโอซิไดหรือเปล่าทุกคนเนะนี่ยโอ้โหตอนพวกข้ามเดี๋ยวไปแล้วไปจักทุกคนนะตรงนี้โอุ้ก ทำเพอกระกระดอนปลายเขาเริ่มมากแล้วทุกคนเริ่มจะโทรไมีมนะอ่ะทุกคนจะลุน้นกัน,นสิศดายหรือเปล่านะ,อะโอ้ยมาฮ่อฮ่าเต่มทำจินตยึดลดนเลย ไปคนคนแห่งเร่ลองทงความไปคนคนมันก็ยังตกอยู่เลยบ้าหูสีไใหรือบ้หรือกูเล ดูดินกันแล้วเว้ยวงีท่าที่จะยุดเลยผมคนทุนกคนไปเรื่อยๆด้วยนำลายฉะมีโอ้ะปลาบุ๋งว่าเด้อเนาะนมาป๊าบต้อ จะโทมไปเขาละยังมีรถทุกคนด้วยนีฟ้ลาทลุนโอ้ทุกคนไว้น,นปลานลทุกคนโอ้ตฟ้าเปเปิมูเปิดม,มูทุกคนโอ้โคนแนะน,น,นำเนี่ยสัตว์เข่าประ่ัมไปเลยอตอนป่ะคัมบ่เห็นแล้วทุกคน เดินอยู่นี่ทุกคนเดียรยานอยู่นี่ก็จะไปเบิ่งอยู่คนนะทุกคนสายหน้าเขาฟ้านี่ทุกคนโอ้ยทุกคนนั่นเห็นมั้ยคือกมีความาาชิายามันก็ えれ คนฟ้ากันเห็นบหโอ้ปิงก็มีเนะทุกคนปิงข้ามาปิงเอาก่อนปิงข้าวเลยทุกคนเัเอาออฟ้ากะนอากาศอะไรเจอทุกคนเ่ะ ระดุกก็มีปลาปปลาเรีก,รรก,รรก็มีตัวเล็กทำไกเี่ยทลานก็ เบ่งช้อนตอนนี้ก็ทุกคนโอ้โหชิดได้ได้ดูบ่อแล้ตัวนั้นได้โอ้โหต้องใช้ชอนข้ามไป,ปแล้วทุกคนนะี่เฮ้ยโอ้โหเช็ดลดบันชอนไปแน่อนอนระเบนโอ้โหน้ำไหลลีลรอโอ้ยเบ่งขึ้นนำไปทุกคนไป ไปลีเล้ะทุกคนเอ้อยเนะาะบ,บ่เลยช่างบาทนี่เบิร์นไปทุกคนเอาข้ามไปเช็ดเลยบาทน,นี่จ้าก็ไปแบบนี้นี่อ้ทุกคนเลย 还有呢。 เอ้เฮ็ดกันเเออทีตืกปลาอยู่เช่พวกบันตึกพวเจ้าน่ะไม่ทีตืกจะลุงอยู่เช่พวกอะไรถือว่านำตอนลุแล้ว ก,ก็โกคาค่อยๆ่ายตาบดายตาบก็ตาบก็ได้โนตรน,นั่นว้าจะคือควารู้สึกร<ะ>ู้สึกดีดมก ตอนลุเราจะพน <c oughs> นั่งเชเวล่ล้วบน้มดเลยนะเขาเข่ามไปพวนนะนะพลมันแห้งทุกคนน้ำมาลานะ่ายู่ปีนอ๋อแล้วน้ำลงเขาจะมาเห็ดใหม่เลยทุกคนไหมเามาแปลงใหม่พ่าไรกันลุแหงขนาดนลมดเลย บริกาอที่ดีนะได้จะอันใครอยู่นั่นพ่อไรเนี่ยทุกคนันจะเซ็ตเลยฟ <c oughs> ้าทุกคนนั่งรุดอุปการไม่ยุบคาม

กงานประานนะันก็กิลามันท้น้ำไปครับปนทุกคนวันี่ก็ต้นทุกคนนียวพี่สองทีเยอปทุกคนนะตเมนเนี๋ยวรืามาเนี้ทุกคนเรื่งน้องทุกน ทางเียวนั่งมเจ้าข้ามลางเลยทุกคนทุกคนชิคขึ้นายเลยเอาเนี่ยเอ๊ะปลาดิคุ้ Va chịu con đi tói bóng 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 ปาตอนทุกคนปาในได้พอสมนี่ทุกคนะน,น,ะ,สน,คนสะสิเลยกกบปละซิวพยายามซอนก็ถือว่าหมานอยู่ได้ทุกคนแต่ว่าเซนอันยังเดียวทุกคนตอนบรรลุนว่าข้ามดเกือบ ทั้งนี้เกือบเต็มทุกคนนะเนาะทั้งนี่เต็มแน่นอนพอปลาลายทุกคนนะเนาะหรือว่าลงงวดนี้เนาะไปเต็นเลยสิตอนก็ลุละโอ้โหแล้วทาพลดกบเศร้าจนกระทั่งไหมทุกคนนะบ้าอะไรกันม้นนี่ก็คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรทุกคนขอขอบคุณใจทุกคนเนาะเอามาัชมให้กำลังใจก็คั่มนะเราดูใครมาประเทศกันประเทศนะครับ เขาเข้าใจทุกคนนะคี่เขามาติดตามและใหก้กำลังใจคลิปนี้ก็ขอจบเขาว่าสบายดีนะทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่นะจะอะไรมาพลาดเ่าะข้ามภาพประ,ประปเทศงาน๊ายบาย